แล้วกันเอายังไงจ๊ะหนูจ๋าหรือสาม เอา จักรจาน เป็นอะไรไปลูก เห็นหรือเปล่านี่บ่วงสีเหลืองๆเนี่ยอยู่โอเค เอายิ้มเอายิ้ม <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับว่าอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันครับรอบนี้คงไม่พลาดกันอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วหรือสาม เอา จักรจาน ฮัลโหลโอ้ โอ้ my god แบบนี้ต้องการอะไรครับ โอ้ยต้องการกำลังใจนั่นเองครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอเคครับได้กำลังใจแล้วทำยังไงลูกหรือสาม เจ็ดแปดดีเลยครับความสามารถความน่ารักของน้องเสือโคร่ง โอเคครับต่อจากนี้ไปนะเรามาพบกันเลยนะกับฉากน่ารักน่ารักนะระหว่างน้องสิงโตกับครูผู้ฝึกสอนวันนี้นะครับเขาจะมากอดกันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอ่ายังไงเจ้าน้องปีใหม่มานี่มาขอกอดกันสักหน่อยนี้ น่ารักกันเลยทีเดียวนี่นะเป็นความผูกพันกันระหว่างน้องสิงโตกับครูผู้ฝึกสอนกอดกันได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับโดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแสดงนะครับของน้องสิงโตสำหรับรอบนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบายบายจ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะชื่นชอบการแสดงของเรานะฮะอยากจะมอบทิปหรือมาลัยน้ำ